สวัสดีครับผมยอดริมมูล ศิษย์อ๊อดพิบูลครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
30 วันครับ
2 อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งพอดีซ้อมอยู่ที่ค่าย
หนึ่งเควัตครับ
อยู่ที่
อุบลครับ
ที่เดิมมีใครช่วยเป็นคู่ซ้อมบ้าง
อาจารย์แอ๊ดกับลูกรักเอกปัตตานีครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
12ครับ
สูงเท่าไหร่
152ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
36ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรทานปิวเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยครั้งแรกเลยและศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ยังครับ
ไม่ได้ดูด้วยเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ตามสไตล์ครับ
มีอะไรจะแก้ไขอุ้ยคุยดีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับยอดธันวา
เปย์มั่ง
แพ้
พลาดไปคะแนนใช่ไหมวันนั้นเวทกี่กิโล
34 โลครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
34.5ครับ
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาพอดีมาสบายร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเปล่า
พร้อมมาแจ้งเลย
เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ละ
30ครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะโชคดีครับ โอเค